มันเป็นอาหารที่ผมรับประทานอยู่ทุกวันครับ น้ำพริกกะปิไข่เจียว แล้วก็ผักต้ม แล้วน้ำพริกกะปิ ปูเค็ม หรือเต้าเจี้ยวหลงปูเค็มที่ผมชอบรับประทานมากที่สุด ครับ รับประทานหลังเหล้าหลังอะไรนี่มันก็โอเคหมดทุกอย่างแล้วนะ ไข่เจียวต่างๆครับ แล้วก็ผักต้มไม่ใช่ผักสดครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเรียนรู้มาเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับ อย่างที่ผมชอบคืออะไร ให้ท่านจดจำไว้แค่นี้ครับ ระวังนะครับลอกเลียนของปลอมเนี่ยมันโทษมหันต์นะครับ สืบทราบมาเนี่ยตำรวจจับนะครับ ตามจับหมดทุกรายนะครับ ให้ลืมหรือว่า ให้รู้ไว้แค่นี้นะเอาไปเบ่งหรือว่าไปอะไรนะครับ จากรายการหม่อมแย้โดยตรงครับ ใช่ครับ แค่นี้นะครับ ครับ เอาไว้เจอร้านเดิมครับ หม่อมแย้เจ้าเดิมครับสวัสดีครับ